สวัสดีนะคะท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้แอดก็มาอยู่ที่สวนยางนะคะ จะพาท่านผู้ชมมาชมสวนยางของแอดเองนะคะ ก็วันนี้ก็ประมาณสี่โมงกว่าแล้วนะคะ จะพาเด็กๆมาเก็บขี้ยางค่ะท่านผู้ชม ก็เป็นชีวิตประจำวันของแอดนะคะ ก็กลางคืนจะกรีดยางกลางวันก็จะล่าหาตัวเด็ดๆไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ แอดก็ไม่ได้สุขสบายอย่างที่คิดนะคะ ท่านผู้ชมค่ะก็ลำบากนะคะ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่าชีวิตคนเราเกิดมาแล้วก็ต้องดิ้นรนกันทำมาหากินนะคะ ท่านผู้ชม เกิดมาแล้วก็ต้องสู้เดินหน้าต่อไปนะคะ เพื่อชีวิตอยู่รอดนะคะ ท่านผู้ชมคะถ้าทำก็ได้กินไม่ทำก็อดนะคะ ท่านผู้ชม นี่นะคะ ก็จะมาแกะขี้ยางค่ะ ท่านผู้ชม ให้ชมบรรยากาศนะคะ วันนี้พาเด็กๆมาเก็บขี้ยางค่ะ เนี่ยนะคะ ก็แกะกันประมาณสามห้าคนค่ะ ท่านผู้ชม ก็เป็นลูกหลานของแอดเองนะคะ ค่ะยังไงแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะ ท่านผู้ชม วันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาส่องดูทะเบียนรถนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาตัวเลขก็เข้าทะเบียนรถของแอดเองนะคะหนึ่งสี่เต็มๆนะคะ แต่ว่าแอดก็ไม่ได้ซื้อตามนะคะ ท่านผู้ชมก็เลยพลาดไปนะคะ วันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านท่านผู้ชมไปส่องดูนะคะว่าเหลือตัวไหนที่ว่ายังไม่ออกนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศการแกะยางกันดีกว่านะคะ ท่านผู้ชมเนี่ยนะคะอ๋อก็วันคนนี้ก็เป็นหลานของแอดเองนะคะ สวัสดีครับ โอ้สวัสดี เอฟ ซี หน่อยเร็วเร็วสวัสดีก่อนครับอ๋อแกะขี้ยางเนาะชื่ออะไรครับ <laughs> นี่นะคะ ท่านผู้ชมเก็บใส่ตะกร้าเสร็จก็จะหิ้วไปที่รถนะคะ ท่านผู้ชมคะเป็นลูกหลานของแอดเองนะคะ ท่านผู้ชมก็พามาช่วยแกะขี้ยางนะคะ จะได้มีค่าขนมกินนะคะ ท่านผู้ชมก็จะทำแบบนี้เก็บอาทิตย์ละครั้งนะคะ ท่านผู้ชม แต่ว่าเพิ่งกรีดได้หกคืนนะคะ ตั้งแต่ปิดหน้ายางมาก็เพิ่งกรีดได้หกคืนนะคะ แล้วก็เพิ่งได้มาแกะนะคะ ก็ชีวิตของแอดก็จะทำแบบนี้ประจำทุกวันนะคะท่านผู้ชม กลางคืนก็จะกรีดยางนะคะ กลางวันก็จะล่าหาตัวเด็ดๆไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ บางครั้งอาจจะพูดมากไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะท่านผู้ชมคะ อาจจะ ทำอะไร ที่ไม่ถูกใจกับ เอฟ ซี ก็ต้องขออภัยนะคะ จะพยายามปรับปรุงตัวเองให้ดีที่สุดนะคะท่านผู้ชม ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับละออง channel ด้วยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแอดก็จะไปดับขี้ยางค่ะท่านผู้ชมให้เด็กๆเป็นคนแกะมากองไว้นะคะ แอดก็จะดับขี้ยางนะคะ นี่นะคะเก็บมากองไว้ให้แล้วค่ะท่านผู้ชม ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ชม ชีวิตประจำวันของแอดนะคะ แบบนี้เลยค่ะท่านผู้ชมชีวิตของชาวบ้านนะคะ ชาวบ้านที่นี่ก็จะ กรีดยางนะคะ บางคนก็ปลูกมันนะคะท่านผู้ชมก็แล้วแต่ แล้วแต่ ใครจะทำอะไรนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าแอดก็มาแกะขี้ยางนะคะ นี่นะคะเก็บได้ ห้าตะกร้าแล้วนะคะแต่ว่าต้องดับใหม่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดก็จะดับให้ท่านผู้ชมดูนะคะ
กดละ
นี่นะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดก็จะดับขี้ยางนะคะเพราะว่าเด็กๆก็เก็บมากองให้แล้วนะคะ
อุ้ยลืมปุ๊บลืมกดเออ
แอดเป็นคนดับขี้ยางค่ะท่านผู้ชม อยากจะให้ท่านผู้ชมได้มา ชมวิถีชีวิตของแอดเองนะคะไม่ใช่สุขสบายอะไรนะคะท่านผู้ชมต้องทำแบบนี้ทุกวันนะคะ
ไม่ดับแสงนั้น
ขี้ยางค่ะท่านผู้ชม
ขี้
ขี้ยางเนาะไม้นะ
ขี้
พากันไปเก็บอะ
ไม้ออกซีที่จะวานี้ เอ้ยอยากนั่ง นั่งนั่ง มานี่
ชึบ ชึบ
นี่
ชึบ
พี่ว่าได้กี่ตะกร้าถ้าจับเสร็จ อยู่ ไม่รู้
ต้องทำแบบนี้ทุกวันค่ะท่านผู้ชม เนาะโอนะ เร็วไปช่วยแกะขี้ยางเร็วเดี๋ยวให้ตังค์ซื้อขนม ใครทำงานก็ได้ตังค์ซื้อขนมใครไม่ทำก็อด เนาะ วันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาส่องทะเบียนรถยนต์นะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็ตัวเลขเข้านะคะ ท่านผู้ชมคะ เนี่ยนะคะเป็นรถยนต์ของแอดเองนะคะ เดี๋ยวจะมาส่องทะเบียนกันนะคะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะคะ เนี่ยนะคะ ทะเบียนรถให้โชคจริงๆนะคะ ท่านผู้ชม แต่ว่าเจ้าของไม่ได้ซื้อนะคะ ก็เลยไม่โชคดีนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาส่องดูทะเบียนรถนะคะ เผื่อว่า จะให้โชคอีกรอบนะคะ ท่านผู้ชมก็จะมีสี่สามหนึ่งสามนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาดูนะคะสี่หนึ่งหนึ่งสี่ก็ออกไปแล้วนะคะ ตัวที่ยังไม่ออกก็คือสี่สามสามสี่ สามหนึ่งหนึ่งสามแล้วก็สามสามนะคะ เพราะว่าสี่หนึ่งหนึ่งสี่ก็ออกไปแล้วนะคะ ท่านผู้ชมตัดเล่นจะได้สามหางนะคะ สี่สามสามสี่สามหนึ่งหนึ่งสามแล้วก็สามสามนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูนะคะเผื่อว่าตัวเลขทะเบียนรถจะเป็นตัวเลขที่มีโชคสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านก็เป็นได้นะคะใครจะไปรู้นะคะท่านผู้ชมเพราะว่างวดก่อนก็ออกมาแล้วหนึ่งสี่นะคะ ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะท่านผู้ชมคะเพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ ก็ได้แต่ภาวนาขอให้เป็นตัวเลขที่ใช่แล้วก็มีโชคนะคะท่านผู้ชม ก็ไม่แน่นะคะท่านผู้ชมคะเผื่อว่าสามตัวอาจจะแตกก็เป็นได้นะคะสี่สามหนึ่งก็ได้นะคะหรือไม่ก็ สามหนึ่งสามนะคะแล้วแต่เราจะจับคู่เอานะคะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะเพราะว่าแอดก็นำเสนอ แนวทางดีๆเด็ดๆให้แล้วนะคะท่านผู้ชม ส่วนท่านผู้ชมจะตัดสินใจอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านผู้ชมเองด้วยนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ถูกหวยร่ำรวยไปกับทะเบียนรถนะคะสาธุค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะคะค่ะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ